ครับเรามาดู องุ่น โรงเรือนที่สามครับ โรงเรือนที่สามก็คือเป็นโรงเรือนระหว่างโรงเรือนหนึ่งกับโรงเรือนสองครับเราเอามาประจบกันแล้วก็ทำหลังคาก็ มันจะเตี้ยหน่อยนะครับ โรงเรือนที่หนึ่ง นี่โรงเรือนที่สองอันนี้ตรงกลางครับ ครับเรามาดูต้นนี้หน่อยครับ ผมจำไม่ได้ว่าสายพันธุ์อะไรนะครับ งามมากเลยครับนี่ตอนนี้เราก็ แขนงแขนงออกดีครับ แต่ว่าใบลายที่เกิดจากอะไรเนาะเดี๋ยวเราต้องมาศึกษากันอีกทีตอนนี้ แขนงออกแล้ว เคนอันนี้เคนนะครับเคน อันนี้อาร์มออก สาเหตุที่อาร์มออกออกสวยๆเท่าๆกันนี่ครับก็เรียนรู้จาก พี่ๆน้องๆเพื่อนๆใน YouTube นะครับหลายช่องหลาย channel นะครับ เราก็มา adapt ของเราบ้างอะไรบ้างนะเราก็เป็นเกษตรกรมือใหม่ครับ โอ้แต่งามมากเลยสาเหตุ ที่เราเรียนรู้นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ครับ นี่ นี่ อันนี้อาร์มอันนี้เคนเคนนะเคนสวยมาก นี่ครับ ก็สาเหตุเรา มาครึ่งทางนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ประมาณสามสามเมตรช่องหนึ่ง ช่องหนึ่งเมตรห้าสิบครับในช่องเมตรห้าสิบ จะมาถึงกลาง แล้วก็ นี่ครับ เบรกไว้ก่อนเลยครับนี่เบรกเบรกไว้ก่อน นี่เบรกไว้ครับนี่ก็จะออกมานะครับนี่ ตามที่เพื่อนๆแนะนำเข้ามาครับ เราก็เป็นเกษตรกรมือใหม่ครับของ องุ่นนะครับ เราก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ไปครับแต่ว่าได้ผลครับ ได้ผลดีครับอันนี้ต้นที่สอง นะครับก็ ทำวิธีนี้ครับเราต้องใจเย็นนะครับอย่าไปเร่งมัน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ เราอันนี้เป็นงานรองนะครับไม่ใช่งานหลัก งานหลักของเราก็มีครับ อันนี้ก็เตรียมตัวเกษียณนะ <laughs> ก็ชอบปลูกต้นไม้ครับอันนี้อยู่ในโรงเรือน ปลอดสารเคมีแน่นอนครับ นี่ครับมันงามครับนี่งามมากเลยนะ นี่ครับ แขนงออกนี่ครับ เรายังไม่ได้ขึงขึงลวดเลยครับเนี่ย ยังไม่ได้ขึงลวดเลยครับ นี่ครับ คือเวลาเราค่อนข้างน้อยเนาะ ค่อนข้างน้อยดูครับนี่ออกออกสวยมากเลยครับนี่ ออกสวยมากเลย เป็นช่องซ้ายช่องขวาเลยครับนี่ ครับนี่เราก็เบรกสาเหตุที่เราทำแบบนี้เราก็คือเบรกก็เรียนรู้จาก ในช่อง YouTube บ้างอะไรบ้างนะครับ สมาชิกผมก็เป็นสมาชิกหลายช่องกันแนะนำเข้ามาอะไรเข้ามานะครับ ก็ เรียนรู้ไปครับ แต่งามจริงครับงามมากเลย ยังไม่ได้ขึงลวดเลยครับนี่ เคนออกมานี่อาร์มออกมานี่แหละครับนี่แขนง นี่ครับแขนง หลังคาอาจจะเตี้ยหน่อยนะครับนี่ไม่รู้ว่าจะมีผลหรือเปล่า เพราะผมไม่ได้ทำสูง